สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สะพาน สะพานไม้ไผ่ทุ่งนามอน อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี สะพานไม้ไผ่ทุ่งนามอนเนี่ยผมเคยถ่ายคลิปลง YouTube ไปรอบหนึ่งแล้ว พอดีวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาอีกรอบหนึ่ง มาตอน พระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดีตอนห้าโมง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลย
ก็ใกล้จะตกแล้วล่ะ ผมไม่ตกแล้วเนาะ
ครับ
จากสมุทรปราการพี่ โอ้ บอกเขาจะมา
นามอน
มาถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกดินบอกเลยทางนี้เขาไม่ว่าอะไรหรอกบอก ถ่ายไปเลยผมจะ ขับ
บรรยากาศทุ่งนามอน ช่วงเย็นๆ อันนี้เป็นที่นั่ง ที่นั่งกิน กินข้าว นั่งห้อยขากินข้าว ตอนนี้ร้านปิดแล้วตอนนี้ แต่ เขาให้ถ่ายรูปได้อยู่ ตอนนี้ก็ห้าโมง ห้าโมงกว่า ห้าโมงเย็น ห้าโมงเย็นกว่า อ๋อมี มีรูปปั้นหลวงปู่สวงด้วยหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน สาธุ นี่ ด้านใน หลวงปู่สวง เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ก่อน ไปชมวิวทุ่งนายามเย็น เสียดายวันนี้ ท้องฟ้าปิด เพราะว่าฝนเริ่มมานี่ใหม่ๆเลยไม่เห็น ไม่เห็นพระอาทิตย์ตกดินเลย เสียดายมากเลย ไม่เห็นพระอาทิตย์ตกดินเลย มันครึ้มครึ้ม ผ่านทุ่งนามอน ตอนนี้วิวสวยมาก ข้าวกำลังเขียวๆเลย ข้าวกำลังเขียวเลย ถ่ายรูปไปด้วยถ่ายวิดีโอไปด้วย สะพานทุ่งนามอน ฮั่นแน่ สุดจัดประหลัดบอก ไม่พูดเยอะเจ็บคอ มีหุ่นไล่กาด้วย สะพานทุ่งนามอน ถ่ายวิดีโอไปด้วยถ่ายรูปไปด้วย เพื่อไม่ให้เสียเวลา ให้เหล้าเท่ากับแช่งกินไม่แบ่งเท่ากับชั่ว จุดเช็คอิน เดินดูศาลา โอ้โหตรงนี้ ตรงนี้ก็สวย อันนั้นเป็นกระท่อมเอาไว้นั่งเล่นชมวิว ไปต่อ
ถ่ายข้างนี้ไม่สวยหัวได้ จริงนะ เหยียบเหยียบ
มีหอ มีหอชมวิวด้วย หอชมวิวสูงสูงข้างบน นี่หอชมวิว สูง พรุ่งนี้วันจันทร์ต้องทำงานอีกแล้ว ได้ถ่ายให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศแบบ อันนี้เป็นทางเข้ามา ทางเข้ามาตอนแรกเมื่อกี้นี้ แล้วก็เดินมานี่เรื่อยๆ อันนี้เป็น เป็นเถียงนาที่พักเหนื่อย อันทางแยกไปโน่น มีคน มีสาวๆกำลังถ่าย ถ่ายรูป อันนี้เป็นเป็นที่นั่งเล่น เดินชมวิวไปเรื่อยๆ อันนี้ที่นั่งเล่นที่นั่งพักเหนื่อยที่นั่งกินกาแฟ นั่งจิบกาแฟไปแล้วก็ดู ดูวิวทุ่งนาไป บรรยากาศดีมากๆ เป็นกระท่อม ทำจากไม้ไผ่ สุดยอด อันนี้เป็นร้านร้านอาหารเขา แต่เวลานี้เขาปิดแล้ว ห้าโมงกว่าๆแล้ว ที่นั่งเล่น อันนี้เป็นร้าน ก๋วยเตี๋ยวแบบห้อยขา นั่งห้อยขากินกินข้าว กินกาแฟกินอะไร นั่งห้อยขา มุมนี้ก็สวย ตรงนี้เขาเลี้ยงกบ เห็นกบตัวใหญ่มาก เดี๋ยวซูมให้ดู นี่กบ กบตัวใหญ่ๆ บรรยากาศดีมากๆเลย ปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงกบ ชิงช้าสวรรค์เป็นเป็นกะละมัง โอ้โห สุดยอด เดินเดินชมวิวไปตามร่องสวน โอ้บรรยากาศดีมากเลย นั่งกินกาแฟมานั่งกินข้าวอยู่ สะพาน โอ้อันนี้อันนี้ปลูกผักกลางมุ้ง โอ้โห วิวดีมากๆเลย ปลูกผักแบบกลางมุ้ง โอ้ตรงนี้ซื้อซื้ออะไรมานั่งกินนี่เหมาะเลย บรรยากาศดีมากๆเลยเป็นธรรมชาติดีคล้ายๆกับ ทำแบบเกษตรเพาะเกษตรแบบพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงพออยู่พอกิน ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ ทำทุกอย่างเลย สุดยอดมากๆอันนี้สวนมะม่วง ตรงนี้ก็ปลูกกล้วย ตรงนี้ปลูกมะม่วง ส่วนด้านตรงกลางนั้นปลูกปลูกฝรั่ง เป็นฝรั่ง ซูมให้ดู ฝรั่ง เดี๋ยวจะขึ้นไป บนจุดชมวิวนี้ จุดชมวิว โอ้โหทำเกษตรแบบพอเพียงเหมาะมากๆเลยนะ พื้นที่มีมีนิดเดียว ไม่น่าจะถึงสิบไร่แต่ปลูกทุกอย่างเลยเห็นปลูกทุกอย่างเลย สุดยอด ถ้าใครทำตามได้เนี่ยโอ้โห อันนี้สวนมะม่วง เดี๋ยวเราขึ้นไปดู เดี๋ยวขึ้นไปดู กำลังขึ้นไปดู ชมวิว อันนี้เป็นจุดชมวิวมุมสูง ของสะพานไม้ไผ่ ทุ่งนามอนอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี เดี๋ยวก่อนจบคลิปเดี๋ยวถ่ายให้ดู มุมมุมสูงของสะพานไม้ไผ่ทุ่งนามอน อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี ถ่ายแบบมุมสูงเลย ตอนนี้อยู่บนจุดชมวิว โอ้โหเห็นมุม เห็นมุมแบบเยอะ นี่มุม มุมสูงของทุ่งนามอน สุดยอด สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ไปก่อน วิวสวยมากตอนนี้ สามสิบ